สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็เช่นเคยนะครับ Head to Head ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับจะเป็นนักเตะจากอีเวนต์ไหนจะเป็นนักเตะตัวไหนนะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายดีๆนะครับวันนี้พี่มีร้านดีๆมาแนะนำกันนะครับ Elastic Shop รับเติมเกมมือถือราคาถูกๆสบายกระเป๋าเติมเกมแบบ ไอ ดี Pass จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับปลอดภัยไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ใจได้รวดเร็วทันใจใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ at elastic shop มีแอดด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจากทางช่อง inchch ของเรานะครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันไปเลยนะครับฝากด้วยนะครับ สำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับผมเล็งมาที่นักเตะกิจกรรม Carnival นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะจาก ตำแหน่ง แอล เอ็ม นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับเป็นอันซูฟานตินั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำแลกรับนะครับก็อยู่ในช่องของ Reward นะครับก็ช่องเส้นทางนั่นเองนะครับแล้วก็เดินมาถึงจนถึงสุดทางตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ใช้แต้ม หนึ่งพัน ในการเคลมนั่นเองนะครับก็สำหรับสายฟรีนะครับก็จะมาถึงตัวนี้ได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม หรือว่า ซี บี ตัวข้างล่างก็เลือกเอาหนึ่งตัวนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีก็น่าจะได้กันทุกคนนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับก็ใครที่เล่นถึงวันสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมไปเคลมนักเตะกันด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อจะลืมแล้วเดี๋ยวจะอดของรางวัลกันนะครับสำหรับค่าความสามารถของนักเตะตัวนี้นะครับก็เป็นนักเตะจากทีมบาซ่านะครับสัญชาติสเปนด้วยกันนะครับก็ boost ที่ใช้ก็เป็น boost long shot นั่นเองนะครับก็ของผมก็มีอยู่บวกไปเก้านะครับ long shot ก็มีบวกเพิ่มหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายิงไกลก็คือ long shot นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น ball control นะครับก็การ control บอลนะครับหรือเป็น acceleration นะครับก็คือการ speed ต้นนั่นเองนะครับแล้วก็มี short passing นะครับส่งสั้นนะครับแล้วก็ long passing ส่งไกลนั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับสำหรับเท้าซ้ายก็ถือว่าโอเคนะครับสี่เลยนะครับ stamina นะครับอยู่ที่เจ็ดช่องนะครับอันนี้คือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับก็น่าจะเป็นจุดด้อยของเขาเลยนะครับเพราะว่ามีแค่เจ็ดช่องนั่นเองนะครับน่าจะยืนระยะได้ไม่ถึงจบเกมนะครับก็คงจะต้องเปลี่ยนออกนะครับเพราะว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ skill move นะครับใช้ได้ถึงสี่ดาวเลยนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับมาดู stat กันสักนิดหนึ่งนะครับ speed ต้นโอเคเลยนะครับ acceleration นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับแล้วก็ sprint speed นะครับ speed ปลายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งร้อยสี่เลยนะครับ finish นะครับจบสกอร์นะครับเก้าสิบเจ็ดนะครับ finishing นะครับพอออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับก็เป็น shot power นะครับยิงแรงดีนะครับ long shot นะครับแปดสิบหกนะครับ ก็ถือว่ายิงไกลก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ positioning นะครับ แปดสิบห้า นะครับ การยืนตำแหน่งนั่นเองนะครับ แล้วก็มี short passing นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็มี long passing นะครับ ส่งไกล แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ มาดูทางด้านของการเลี้ยงบอลบ้างนะครับ dribbling เก้าสิบแปด ball control เก้าสิบสี่ นะครับ เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับสำหรับ agility ความคล่องตัวนั่นเองนะครับ ก็มีโหม่งด้วยนะครับ heading หกสิบหก นะครับ แล้วก็กระโดด jumping แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ นักเตะคนนี้สูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ Attack Work Rate High เลยนะครับ เติมเกมสูงแน่นอนนะครับ ส่วน Defense Work Rate ก็ประมาณ Medium นั่นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยไม่ลงลงไม่สุดเท่าไหร่นะครับ สกิลที่ติดตัวมาเป็นสกิล roulette นะครับ แล้วก็มีสกิลแฝงหลายอย่างเลยนะครับ ก็มีด้วยกันก็มี Speed Dribble ด้วยนะครับ ก็คือการเลี้ยงบอลเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็ Outside Foot Shot นะครับ ก็คือการยิงปันไซก้อยนะครับ ยิงจากด้านเท้าด้านนอกนั่นเองนะครับสำหรับ Outside Foot Shot นะครับสำหรับตัวนี้นะครับอันซูฟานตินั่นเองนะครับ สำหรับ line up นะครับก็จัดมาประมาณนี้เลยนะครับมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวเอาแผนนี้แล้วเราก็จะไปลุยใน rank กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูค่าความสามารถในเกมกันนะครับสำหรับอันซูฟานติใน rank นะครับไปครับ มาครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับ ก็ไม่รู้ชุดสีดำๆนะครับ ไม่รู้ว่าทีมอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะก็จะมาดูค่าความสามารถของอังซูฟานติกันนะครับ ทีมเยือนได้เริ่มเล่นเขี่ยลูกก่อนนะครับ ตอนนี้บอลอยู่กลางสนามนะครับ อยู่ที่กาซาเมโลนะครับ ออกมาทางขวาที่เดวี่นะครับ เข้ากลางมาไม่ดีครับ ติดโมดิต โมดิตเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับ ปาดมายังไม่ได้ครับ เดวี่เอาคืนไปทีมเยือนออกมาที่จอร์จินโยออกมาทางขวาที่คีเอซ่าครับ ปาดเข้าในมาครับ เอ็มบัปเป้ยังไงเอ่ยลูกนี้ยังไม่ได้ครับ ยังนวลอยู่แถวๆหน้าประตูผมนะครับ ลูกนี้ออกนะครับ ผมจะได้ทุ่มนะครับ เป็นฝ่ายผมที่ได้นะครับ เพอร์นองเดส ทุ่มมาที่อาซูฟานติ อันซูฟานติ ปาดเข้าในมายังไงลูกนี้ติดปูโยครับ เข้ากลางมาอยู่ที่เมสันเมาส์ออกมาทางซ้ายครับที่กิริตเข้ากลางมาคาซาเมโลปั๊มกันอยู่จังหวะนี้ยังไงไหลต่อมาติดอันซูฟานติเลี้ยงจี้ขึ้นมาเจอกับดีวี่ยังไงหลุดไหมหลุดมาได้ครับกระชากมาอืมเข้ากลางมาไม่ดีครับลูกนี้ ออกมาที่เดวี่เดวี่มาที่จอร์จินโญ่ครับอยู่ทางขวาที่คีเอซ่าเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้โดนฉกมาแล้วคิมมิดคิมมิดปาดออกมาอันซูฟานติไหลเข้ากลางอืมไม่รู้กันกับเอ็มบัปเป้ครับลูกนี้ทีมเยือนได้ของบอลต่อออกมาที่คีเอซ่าเข้ากลางมายังไงจอร์จินโญ่ออกมาที่เอ็มบัปเป้ตากมาจังหวะนี้สวยครับคีเอซ่าเลี้ยงจี้มาปาดเข้าในมายังไงจะได้สับไหมจอร์จินโญ่ส่งไม่ดีครับคาซาเมโลยังได้อยู่ปัดมายิงติดนะครับลูกนี้ยังไงเอ่ยคิมมิดปาดคืนออกมาได้อยู่ที่กอเลสกากอเลสกามองหาเพื่อนครับไหลมาเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยังไงหลุดมาได้หนึ่งเลี้ยงกระชากมาไม่น่าจะทันครับจังหวะนี้ได้สับแน่นอนครับเข้าซ้ายเข้าขวาดีเข้าซ้ายครับเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและเป็นเอ็มบัปเป้ของเรานั่นเองนะครับก็จบสกอร์เฉียบขาดมากนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ สองตัววิ่งตามไม่ทันแน่นอนนะครับกระชากหลุดมาจังหวะนี้นะครับ ซัดด้วยซ้ายครับ ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับทีมเยือนจะทำยังไงเอ่ยคาซาเมโลล็อกหลบมาสวยเข้ากลางมาเคียซ่าปาดออกมาที่เมาส์ออกมาทางซ้ายเฮอร์นองเดสออกมาที่กิลิตกิลิตเข้ากลางมาครับเมสันเมาส์เล่นชิงกันอยู่กับเอ็มบัปเป้โดนปั๊มไว้ลาคัวยังไงอย่างนี้ลูกนี้ปาดมากอเลสกาอือกอเลสกาโดนแซะ อ้าวฟาวครับลูกนี้ได้ฟาวนะครับกอเลสกาออกมาทางขวาที่ซานโชซานโชกันตกติดเฮอร์นองเดสไปไม่ได้ครับเหมือนกันครับติดลาคัวเอาให้มายังไงลูกนี้ยังได้อยู่โอ้โหเกือบส่งสั้นโมดิกออกมาที่อันซูฟานติอันซูล็อกหนึ่งจังหวะยังไงเจอกับเดวี่ยังไงอยู่ผิวหนีมายังไงเอ่ยลูกนี้จะสับไหมเหลียงจี้โดนเดวี่แย่ไม่งั้นเป็นเรื่องแน่นะครับ ทีมเยือนจะได้สวนครับลูกนี้เอ็มบัปเป้สวนมาที่กิลิตปาดมาจังหวะนี้ยังไงดีนะปูโยยังอยู่คืนกลับมาได้ครับหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับสำหรับทีมผมก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับ มีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเอาเกราดเมเนโนลงมานะครับมาดูเกมมันต่อนะครับกอเลสกา ออกมาที่คิมมิด คิมมิดเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงเอ่ยปาดเข้าในมากอเลสกาออกมาที่โมดิตโมดิตโดนเมาส์แย่งไปแล้วจังหวะนี้เล่นชิงกับกิลิตยังไงเอ่ยมองหาเพื่อน เกราดเมเรโน อยู่ที่คาซาเมโล ยังไงเอาโดนโมดิกฉกมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยหน้าประตูมีไหมเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงอื้อยังไปแซะเอาคืนกลับมาได้ครับเอาส่งมาไม่ดีอยู่ที่อันซูฟานติเลี้ยงจี้ขึ้นมาเจอกับจอร์จินโญ่หลบจอร์จินโญ่มาได้หนึ่งยังไงเอ่ยอ้าวได้ฟาวครับลูกนี้เอ้าผมไม่ได้เหรอกลายเป็นเสียฟาวด้วยครับ ปาดมาเล่นเร็วเลยจอร์จินโญ่เลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ย สวยแล้วครับยังไงยังไงอื้อกระดกหลุดมาได้หนึ่งยังไง ยิงซัดไม่เข้ากรอบครับเสียดายครับลูกนี้รีบยิงไปหน่อย สำหรับทีมเยือนนะครับยังเอาคืนไม่ได้ อยู่ที่เฮอร์นองเดสนะครับออกมาเข้าในมาโมดิต โมดิตออกมาที่อันซูฟานติยังไงเอ่ยเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับรู้สึกอันซูฟานติจะมีอาการเหนื่อยแล้วนะครับน่าจะเป็นจากเรื่องของ stamina ที่เขามีแค่เจ็ดช่องเท่านั้นเองนะครับ ปาดออกมาทางขวาครับทีมเยือนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงโดนลาคัวฉกมาได้อันซูฟานติยังมีก๊อกสุดท้ายกระชากมาหน่อยยังไงจังหวะนี้หนีผิวหนีเดวี่มาได้ยังไงเอ่ยเลี้ยงจี้ขึ้นมายังมีอีกก๊อกนึงเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงลูกนี้หลบมายังไงสองเจอกระทะหลบมาได้ทายังไงลูกนี้เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าขวานี่ครับเรียบร้อยนี่ครับแล้วเป็นสองประตูต่อศูนย์ และเป็นอันซูฟานตินี่ครับเป็น key player ของเรานั่นเองนะครับ
Okay.
ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับไอเด็กคนนี้มันจี๊ดนะครับเสียอย่างเดียวนะครับผมว่าแค่ค่า stamina ที่มันน้อยกว่าชาวบ้านเขาเท่านั้นเองนะครับพอช่วงท้ายๆเกมมันยืนระยะไม่ค่อยได้นะครับมันก็จะเหนื่อยก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับ เห็นได้ชัดว่าทีมผมเปลี่ยนตัวแล้วนะครับเมื่อกี้เอากาเลต เบลเข้ามาแล้วนะครับ เอ้าไม่ได้เปลี่ยนตัวอันซูฟานติออกไปเปลี่ยนใครออกเอ่ยครับเมื่อกี้นี้เปลี่ยนผิดหรือเปล่ามาดูเกมกันต่อครับเดวีปาดเข้ามาที่คาซาเมโลยังไงลูกนี้อยู่ที่คาซาเมโลพลิกมาจังหวะนี้เดวีจะได้สับยังไงสับไหมไม่ทันคิมมิดออกมาที่กาเลตเบลเปลี่ยนตัวผิดตัวครับดันไปเปลี่ยนอีกฝั่งเอาไปเปลี่ยนซานโชออกซะงั้นผม <laughs> น่าจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับพอดีผมไม่ได้ตั้งไว้ลืมนะครับ ก็เลยจริงๆมันก็เลยเปลี่ยนให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่จริงๆระบบอัตโนมัติน่าจะเปลี่ยนอันซูฟานตินะครับเพราะว่าค่าของอันซูฟานติน่าจะเหลือพลังที่น้อยกว่าแน่นอนนะครับ แต่เมื่อกี้เกมดันอัตโนมัติซะงั้นมาที่เอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้หมดเวลาครับก็ชนะไปเลยนะครับด้วยสกอร์นี้นะครับสองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็ key player ของเราก็คืออันซูฟานตินั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Head to Head คลิปนี้นะครับก็จบไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ key player ของเราก็คืออันซูฟานตินั่นเองนะครับก็สำหรับค่าความสามารถของอันซูฟานตินะครับก็เอาความคิดเห็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากที่ลองเล่นมาประมาณ สามถึงสี่ เกมนะครับก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจนะครับแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวดีนะครับยิงดีนะครับแล้วก็จบสกอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับก็มีจุดข้อเสียข้อเดียวเลยที่ผมติก็คือเรื่องของ stamina ของเขาที่มีแค่เจ็ดช่องเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันยืนระยะไม่ได้ถึงท้ายๆเกมนะครับช่วงท้ายๆเกมก็อาจจะอาจจะมีอาการเหนื่อยนะครับก็ในเกมเมื่อกี้นี้ก็มีการปล่อยไก่ไปหนึ่งทีนะครับตอนแรกว่าจะมาเปลี่ยนในในเกมนะครับดันไปกดผิดเปลี่ยนเป็น auto ซะนะครับในเกมก็ดันไปเปลี่ยนให้กับซานโชอีกไม่ยอมเปลี่ยนอันซูฟานติให้ผมนะครับก็ปล่อยไก่ไปหนึ่งคลิปครับไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับหรือน้องๆนะครับที่ใช้อันซูฟานติอยู่นะครับก็คิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆน้องๆเหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคืนนี้นะครับมี Ultimate ที โอ ที วาย เข้านะครับก็รอดูคลิปกันได้เลยนะครับตอนเช้านะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็พยายามจะรีบทำให้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ